สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ กลับมาพบกับกระผมพราหมณ์เอกราช บุญอาจอีกเช่นเคย สำหรับมื้อนี้กา สิได้นำเอาคลิปการเป่าสักเคหรือว่าบทอัญเชิญเทวดา มาให้รับฟังกัน ลองมาฝึกทำนองเบิ่งโดยเฉพาะ พอพามใหม่ๆเนาะ ฝึกหัดใหม่ๆนี่ก็อยากได้ทำนอง อยากฝึกเอาเจ้าทำนองไหนเจ้าแบบใดมันจังสิม่วน จังค่อยสิถือกับ จังหวะเจ้าของโทนเสียงเจ้าของ ผู้ลางคนเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงแหลม เสียงสั่นเสียงยาว ลมหายใจสั่นลมหายใจยาวบางเทื่อมันกะ เว้ายากคือกันนะสิเอาแบบใดแบบใดเพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาเบิ่งเลือกเอาให้มันที่ถูกกับ บุคลิกหรือ ข้อจำกัดของเจ้าของนะครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาลองมาฟังมันจัก3แบบเนาะ3แบบหรือว่า3ทำนองลองเบิ่งครับ สักเคกาเมจะรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเค วิมา เน ทีเปรัตเทจักขามเมตรุวะนคาเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชลทะละวิสเมยขะคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพาทันตา ธัมมัสสวนกาโลอะยัมพาทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพทันตา สักขีกาเม จะรูเป คิริสิขารตเต จันตลิขี วิมา เน ทีเป รัตเท จักขาเม ตรุวะนาคาเน เคหะวัตุมิเข เต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณัน ตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา